สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลแอปนะครับ จากรถมือสอง ดีออโต้กรุ๊ป นะครับ by สยามนิสสันอุบลนะครับ อยู่ข้างๆผมนี่นะฮะชุดแต่งมาเต็มนะครับรถ หนึ่งจุดห้า นะครับ วิ่งไม่อืด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับ กับค่ายชั้นนำนะครับ Honda นะครับ ตัวนี้ต้องมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวเนี้ยมีอะไรดี นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรามาเริ่มกันต่อนะครับ มาผม นะครับคุณแอมนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ตัวนี้เป็นนะครับอ่า Honda City รถ เจ้าตลาดยอดนิยมนะครับ ขายดีมาก คันนี้เป็น Honda City นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด V Plus อันนี้เป็นรองท็อปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวนี้น่าใช้ยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับมาดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์อยู่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นรองท็อปแล้วก็จะมี Daytime Running Light ของไฟมานะครับ ตรงนี้มีมาให้แล้วนะครับตัวนี้เป็น minor change แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ากระจังหน้าของเขา เปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วเนาะ เป็นตัว minor change นะครับ มีไฟ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นรวงผึ้งนะฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นรวงผึ้งนะครับ สวยมาก สวยงามมากนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งกระจังหน้านะครับ อันนี้ อันนี้ต้องบอกว่าทุกที ถ้าเป็นตัว V Plus เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ลูกค้าเดิมนะครับ ลูกค้าเดิมอันเนี้ยเขาติดมาด้วยนะครับ ตัวไฟตัดหมอกตัวนี้นะฮะก็มีให้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูคือคันเนี้ย ผมจะบอกเลยว่า สวยมาก นิ่งมาก และไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นนะครับ โอเคครับมาต่อด้วยด้านข้างนะครับ ผมพามาดูยางนะครับ ยางเนี่ยปีใหม่ๆเลย ลูกค้าเก่าผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้สังเกตได้ว่าตัวแม็กเนี่ยน่าใช้มาก ตัวแม็กเขาเดิมๆอ่ะก็มีเสน่ห์อยู่แล้ว เป็น Honda อ่าสวยลมควันดำนะครับ มีอักษร Honda เด่นนะฮะตรงนี้ยางมาพร้อมกับ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นยางโตโย่เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย มาดูกันครับยางนะครับ อ่าไหนเอ่ยนี่นี่มานะครับ ตัวนี้เป็นนะฮะปีที่แล้วเองนะฮะปลายปีด้วยสัปดาห์ที่ สามสิบสองนะฮะตัวนี้โอเคครับใช้กันยาวๆเม็ดเงาะอ่าต้องบอกว่าไอตัวขนเงาะเนี่ยยังอยู่เลย คือลูกค้าได้ไปนี่คือใช้ได้ยาวๆนะครับ ตัวยางเนี่ยยังลึกอยู่เลยนะครับอ่าให้ดูอันนี้ใช้ได้ยาวๆนะครับโอเคครับ มาต่อกันด้วยอ่าตัวไฟข้างนะ ตัวไฟข้างตัวนี้จะไม่มีตัวไฟ แอล อี ดี นะฮะจะเป็นตัวสีขาวของเขาเลยนะครับ เป็นสีขาวมุกนะฮะตัดกับดำให้ดูลุคสปอร์ตมากขึ้นนะครับอ่าฮะแล้วผมพามาดูรอบคันก่อนนะฮะตัวนี้นะครับก็คือเขามากับตัวเสาคีบฉลามอยู่แล้ว ตัวนี้เขามาติดกับโรงงานเลยนะฮะตัวนี้สวยเท่มาเลยนะครับโอเคครับ แล้วมาต่อที่ด้านหลังนะฮะมาต่อที่ด้านหลังตัวนี้คือเจ้าของติดตัวสเกิร์ตมาด้วยนะฮะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะครับ แล้วบวกกับสปอยเลอร์ที่มีไฟนะครับ ไฟเบรกใหม่ดวงด้วยตัวนี้นะครับโอเคครับนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพามาดูด้านในกันต่อปุ๊บโอเคนะครับอืมตัวนี้ผมชอบมากอย่างหนึ่งก็คือว่าอันนี้ผมล็อกอยู่เนาะเนี่ยฮะลูกค้าแค่ทำอย่างนี้นะครับ จะมีเซ็นเซอร์เห็นไหมเมื่อกี้มันมีตึ๊ดและมันมีเซ็นเซอร์ตรงนี้เนี่ยผมสามารถเข้ารถได้แล้วง่ายมากนะครับโอเค เราเข้ามาดูภายในกันหน่อยนะครับอ่าแป๊บหนึ่งขออนุญาตขยับนิดหนึ่งอ่าโอเคครับมาดูภายในกันนะครับ จะเห็นได้เลยอย่างแรกก็คือลูกค้าคนเก่านะครับ ตัวเนี้ยเขาตัดเบาะนะฮะผมบอกเลยนะ ตัดเบาะอันเนี้ยตัดเบาะทั้งคันนะฮะเดินด้ายแดงหลายพันบาทนี่ทั้งคันนะ ผมว่าต้องมีหลายพันเลยอะสี่ห้าพันนะฮะตรงเนี้ยนะครับผมตัวเนี้ยให้ไปด้วยนะฮะลูกค้าเก่าเขาจัดมาให้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูว่ายังไงเป็นยังไงโอเค ตัวเนี้ยเป็น Engine Start แล้วนะครับอย่างนี้นะครับ ผมถือกุญแจอยู่กุญแจ Immobilizer เนาะตัวนี้นะครับ แล้วผมกดสตาร์ทโอเครถสตาร์ทละนะฮะตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะฮะอย่างแรกเลยก็คือไมล์นะฮะไมล์ทางด้านขวาเนาะหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองนะฮะอันนี้นะฮะไมล์ค่อนข้างใช้น้อยรถสามปีไมล์น้อยมากนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถซิตี้ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าที่วิ่งทางไกลนี้ได้สบายๆ และพวงมาลัยเขาก็ อ่าหมุนค่อนข้างสะดวกสบายนะฮะ ถ้าสมมติวิ่งในเมืองคนอยากประหยัดปุ๊บก็คนก็กดโหมด Eco นะฮะตรงนี้คุณกดปุ๊บมันจะมีไฟเขียวๆนี่อันนี้ผมผมกดยกเลิกไปเดี๋ยวมาดูใหม่เดี๋ยวผมกดปุ๊บเห็นไหมมันจะมีรูปต้นไม้อ่าออกมาแล้วปุ๊บโอเคผมกดยกเลิกถ้าคุณอ่าผมแนะนำนะถ้าคนอยากจะขับต่างจังหวัดยาวๆนะครับตัวนี้ก็คือค่อนข้างสะดวกสบายน่าใช้มากนะครับแล้วมากันต่อครับมาตรงดูตรงคอนโซลหน้านะครับตรงนี้คอนโซลหน้าเป็นจอขนาดเจ็ดนิ้ว นะครับอันเนี้ยมีอะไรมั่งเล่น Bluetooth ได้นะครับเชื่อมต่อ Bluetooth ได้มี HDMI เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมใช้เล็บจิกนิดนึง โอเคมี HDMI มี ยู เอส บี ให้ข้างหน้าโอเคครับอ่าฮะแล้วมาต่อกันด้วยอ่าตรงควบคุมคอนโซลของอ่าพวกแอร์นะฮะแอร์เนี่ย เป็นอีกจุดหนึ่ง อันเนี้ย ค่อนข้างหรูหรามาก ทั้งหมดเป็น touch screen หมดแล้วปิด เปิด เอ ซี ต่างๆนะฮะเป็น touch screen หมดแล้วนะครับตรงนี้นะฮะให้ความหรูหรากับผู้ใช้มากขึ้นนะครับแล้วก็มาต่อที่พวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็น multifunction ละ multifunction ข้างซ้ายเนี่ยคือเป็นบวกลบเสียงนะครับพวกเสียงเพลงเสียงอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เล่นได้ปกติวิทยุนะฮะ โอเคครับแล้วตรงนี้มาพร้อมกับการรับสายโทรศัพท์ แล้วก็วางสายโทรศัพท์ด้วยอันนี้เราแค่คลิกเข้าหาตัวนะฮะค่อนข้างสะดวกสบายคล้ายๆว่า paddle shift เนอะอันนี้ผมปิดเสียงนิดนึงก่อนโอเคครับอ่าในเรื่องของ ตัวกระจกใช้ได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งทั้งสิ้นนะครับตรงนี้ใช้ได้ปกตินะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปต่อดูด้านหลังโอเคครับห้องสัมภาระด้านหลังแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวผมจะมาปิดด้วย ตรงห้องเครื่องนะครับผม มาต่อกันด้านหลังจะสังเกตได้ว่าจริงๆตัวเนี้ยเป็นเบาะหนังที่เดินด้ายขาวแล้วค่อนข้างน่าใช้เรียบหรูผมบอกเลยเรียบหรูนะครับ ฮะสะอาดสะอ้านเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลค่อนข้างดีนะฮะเบาะยังไม่ยุบยังไม่ยวบนะครับ จริงๆอ่ะคันเนี้ยผมบอกเลยว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยคือรถอ่ะเพิ่งลงมาวันนี้เองเพิ่งลงมาวันนี้เองคือยังยังล้างยังล้างไม่สะอาดเลยบอกเลยนะอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถดีไมล์น้อยอยู่ไม่นานผมบอกเลยรถดีไมล์น้อยอยู่ไม่นานนะครับ อ่า นะครับเออเดี๋ยวอีกตรงนึงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก็คือไอไอพวกจุดอาร์คต่างๆนะครับจุดอาร์คต่างๆเดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าดูนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งลูกค้าเดิมเขาวางไว้มานะฮะตรงเม็ดน็อตต่างๆยังเดิมๆนะฮะอันนี้ให้ดู นะฮะ ยังเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ไม่เคยทำสีไม่เคยอะไรเลยนะฮะตรงนี้อย่าตกใจถ้าเป็น Honda เนี่ยเขาจะมีเงี้ยงอยู่แล้วตรงนี้นะฮะ Honda นะฮะเขาจะมีประมาณนี้อยู่แล้ว ทุกข้างนะฮะเขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาโอเคครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะในส่วนของฝากระโปรงฝากระโปรงจริงๆอ่ะอ่ามันจะมีสามวิธีในการเปิดของรุ่นนี้นะฮะ อันที่หนึ่งเนาะ เปิดอันนี้นะครับ จุดนี้นะอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเราสามารถเปิดฝากระโปรงได้ด้วยรีโมทมีกุญแจรีโมทตรงนี้กดค้างไว้สองวิ นะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูกดค้างทั้งสองวิใช่ไหม อ่ะ เปิดไหมอ้าวไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสงสัยสตาร์ทอยู่ อ่ะแป๊บหนึ่ง โอเค น่าจะเปิดนี้ก่อน ยังไม่ทันเล่นเลยอืม โอเคฮะ ตรงนี้มันอ่ามาดูห้องสัมภาระข้างหลังกันนะครับอ่าตรงเนี้ยมีถาดรองมาให้ลูกค้าเลยเนาะลูกค้าไม่ต้องไปซื้อที่ไหนมีถาดรองมาให้ลูกค้า ผมอยากจะให้ดูนิดนึงคืออันเนี้ยมันค่อนข้างเดิมมากนะเนี่ยฮะโอเคยางสำรองไม่ได้ใช้แม่ลงแม่แรงอยู่ครบยานงยาแนวเครื่องข้างท้ายไม่มีชนนะครับไม่เคยน้ำท่วมนะครับคันนี้กลิ้งมากไม่เคยชนเลยบอกเลยคันนี้ เดิมๆผมอยากให้ดูในความเดิมความเนี้ยบของเขานะครับ ตัวนี้จริงๆทำทำเป็นเล่นนะคือข้างหลังเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยผมบอกเลยเนี่ยดูดูไกลๆเนี่ยจีนนี้ใส่ของได้เยอะมากนะ นะฮะ โอเคครับอ่าให้ดูนะครับแล้วตรงนี้นะฮะมีกล้องมองหลังด้วยนะฮะเมื่อกี้ผมลืมผมลืมบอกไปผมลืมบอกลูกค้าไปนะจุดเด่นของกล้องมองหลังเดี๋ยวพามาดูกันมานะฮะ โอเค สมมุติ ตัวนี้นะครับผมกดถอยหลังปุ๊บ นะฮะมันจะมีกล้องมองหลังแต่เราสามารถดูนะครับมุมมองของการมองหลังได้สามแบบนะฮะนี่แบบที่สองเนาะ นี่แบบที่สามนะครับแล้วแต่ คุณผู้ใช้ที่จะชอบแต่แต่ส่วนตัวผมผมชอบแบบที่หนึ่งนะโอเคครับ นะฮะเดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องมามาเรามาดูเครื่องกัน โอเคเรามาดูอย่างแรกเลยนะฮะฝากระโปรงนะฮะยังเดิมๆนะฮะมีมอกนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดเลยเดิมๆจากโรงงานนะครับตรงนี้ แผงกันความร้อนนะครับเม็ดน็อตแต่ละจุดนะฮะอยากให้ลูกค้าได้ดูว่าไม่มีผ่านการไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้ยังเดิมๆเม็ดน็อตในเม็ดน็อตด้านข้าง นะครับ โอเคครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้อยากให้ดูความเดิมของเขานะครับ ข้างในอาจจะยังเลอะเทอะนิดหน่อยเดี๋ยววันที่ลูกค้ารับรถอันเนี้ยเดี๋ยวผมมีขัดสีให้ด้วยอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับยังไงก็เนี้ยบสำหรับลูกค้าทุกคนที่ดูอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะมีระบบ เอ บี เอส ให้ด้วยตรงนี้นะครับ อ่าโอเคครับเครื่องผมจะบอกว่าไงดีอะเครื่องตัวนี้คือ หนึ่งจุดห้า ผมบอกเลยว่าถ้าวิ่งต่างจังหวัดสบายๆนะครับวิ่งต่างจังหวัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าผมบอกเลยว่าค่อนข้างประหยัดตัวนี้ ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก โลลิตรได้ สามารถใช้น้ำมันอะไรได้มั่งนะฮะ ตัวนี้ใช้ อี แปดห้า อี ยี่สิบ นะครับ เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เนาะ และแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ดูนะฮะ ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ เดี๋ยวยังไงผมสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะมาบอกราคาคันนี้กันนะครับ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่สำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะฮะ ผมให้ไปเลยนะฮะ ราคาสุดคุ้มนะครับ ตัวนี้มือหนึ่งนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แต่ผมนะฮะ รถแค่ สาม ปี ไม่แค่ หกหมื่น เนาะ แบบนิ่งๆ ยางใหม่เลย ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะฮะ วิ่งกันยาวๆ ผมให้เลยราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะฮะ อีกรอบนะฮะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับตัวนี้ใครอยากได้เป็นเจ้าของนะฮะ เป็นตัวรองท็อป เป็น V Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาเลย เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ให้ด้านล่างนะครับ ศูนย์แปดสอง นะครับ สามสี่เก้า นะครับ หกสามหกสี่ นะครับ ยังไงนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องทุกคนที่ สนใจในรถนะครับ ก็ติดต่อทักทายกันมาได้ โทรมาหาเราก็ได้นะ ดีออโต้กรุ๊ป by สยามนิสสันอุบลนะครับ สำหรับรถมือสองดีๆ คุณภาพโชว์รูมนะครับ ผมอยากให้ลูกค้าทุกคนได้มาลองขับกันนะครับ มากินกาแฟด้วยกัน มาคุยโปรโมชั่นพิเศษ เรามีทุกคันหลายๆคันนะครับ ตัวนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็พักนี้ก็เป็นช่วงของโควิด ก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ใส่แมสนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตนิดนึงผมพอดีผมรีวิวเนาะ ผมก็เลยถอดแมสหายใจไม่ออก หายใจไม่ทัน เพราะมันร้อนนิดนึง พอดีเข้าหน้าร้อนแล้ว เดี๋ยวยังไงผมก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปในคันหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะรีวิวคันไหนให้ท่านผู้ชมดูอีกครับ ขอบคุณมากครับ